สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับ กับบักมี่น้อยอีสานแอ๊บแบ๊ว คลิปนี้สิเป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่นางเงือก ประจำวันที่ 13 มีนาคม 2566 ครับ บ่แม่นรอเรือพุ้นเด้ <laughs> ภาษาอีสานจริงๆ บ่มีรอเรือเด้ มีตอลิง ลอลิงอย่างเดียว ควบกล้ำเนาะ เอา ลาวพัฒนา 13 มีนาครับ แม่นางเงือกให้ไว้ที่เด่นที่ 4 2 3 ครับ สองตัว 42 43 23 แล้วก็เป็นเลขเบิ้ล 44 22 33 เพิ่นเป็นเลขเบิ้ลครับ ตัว 3 ก็คือ 8 อยู่เด้ เอาพี่น้องลองเบิ่ง ผู้ใดมีทุนมีงบก็จับใส่โลด สามตัวมี 4 2 3 แล้วก็ตอง 3 เอ้ย ตอง 2 ตอง 2 สองสามตัว นะครับ นี่คือแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้ของแม่นางเงือกนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี เล่นอย่างมีสติ และก็ต้องมีสตางค์นำ แล้วก็ให้ได้สตางค์กลับคืนหลายๆ ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณครับ